ค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราจะมาเรียนการทำซาลาเปาค่ะ โดยการใช้ยีสต์นะนี่คือยีสต์
อืม อืม
เอ่อซาลาเปาก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรเยอะนะมีแป้งแป้งบัวแดงแล้วก็น้ำตาลแล้วก็ผงฟูเกลือยีสต์แล้วก็น้ำเย็นเพราะเราจะใช้น้ำเย็น
อืม อืม
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ค่ะ อันนี้ เดี๋ยวจะเทส่วนผสมให้นักเรียน ซาลาเปาก็มีนะหนึ่งก็มีแป้งบัวแดงเราจะต้องร่อนก่อนร่อนแป้งเดี๋ยวเอาใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวให้นักเรียนร่อนแป้ง
ร่อนแป้งกันเถอะ ถอดเสื้อดีกว่า
เพราะว่าแป้งถ้าเราร่อนแล้วมันจะทำให้แป้งเนื้อนุ่มแล้วก็มันจะเข้ากัน
อืม
ถ้าว่าเราไม่ร่อนแป้งมันจะเป็นก้อน
อืม
ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะขึ้นดีแล้วเราเอาแป้งส่วนที่สองใส่เข้าไป
อืม
เสร็จแล้วนวดนวดประมาณห้านาทีแล้วเราก็ทำหน้าต่อ ต่อซาลาเปาหนึ่งกิโลกรัม
อ๋อ ใช้เนยขาว เนยขาวกับเนยที่มันเป็นนั้นมันต่างกันยังไงอะคะ
อันนี้เนยขาวมันชนิดจืดไอ้เนยเนยเนยชนิดเค็ม ค่ะ
มันต่างกันไหมอะคะ
มันต่างกันเพราะว่าเนยขาวนี่มันจะช่วยให้ซาลาเปานุ่มแต่ว่าถ้าเนยเค็มมันจะช่วยซาลาเปามันมันแข็งมันแข็งตัว
อืม
ส่วนมากเขาจะใช้เนยจืด
เราใช้เยอะดูว่าตัดก็ได้
ยีสต์มันก็จะกินน้ำตาลส่วนมากยีสต์นี่มันจะ นั่นคู่กับน้ำตาล จะใช้ยีสต์สองช้อนโต๊ะ
อะไรนะ
นี่ยีสต์ แล้วก็นี่นี่ส่วนผสมอะจุดไว้ให้แล้วนะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่สองร้อยห้าสิบกรัม ประเดี๋ยวเราชั่งแป้งเจ็ดร้อยห้าสิบกรัม ประมาณนั้นนะสองร้อยห้าสิบกรัม เกลือใส่แค่นี้
พอก่อน
ดีนะเกลือหนึ่ง
ประเดี๋ยวเราแบ่งแป้งเป็นสองส่วน อันนี้สูตรไข่ไปเลยก็ได้นะ
อันนี้คือร่อนอีกรอบหนึ่ง
ไม่ต้องอันนี้อันนี้ร่อนสองรอบแล้วยัง
สองรอบแล้ว
สองรอบแล้ว
อ่าแป้งยีสต์แล้วก็
ไปนวดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงมันก็จะฟูเต็มนี้นะคะ อันนี้นะคะคือวัตถุดิบ อันนี้เราจะตัดกระดาษนะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นแป้งเด็กบัวแดงนะคะ แป้งบัวแดงนะคะ แต่ว่าเอามาใส่ถุงนี้ค่ะ คนละถุงกันนะคะ แต่ว่าเป็นแป้งเด็ก แป้งบัวแดงค่ะ อันนี้จะเป็นเนยนะคะ เนยจืดค่ะ อันนี้เป็นเกลือ อันนี้เป็นผงฟู อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นช้อนตวง อันนี้จะเป็นถ้วยตวง อันนี้นะคะก็จะเป็นยีสต์นะคะ พระเอกของเรื่องค่ะ
นี่มันต้องใส่ไข่เนาะอยากตอบ
อันนี้นะคะ ก็จะใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล
อ๋อ
ใส่แป้งนะคะ
แป้งที่เหลือ
แป้งที่เหลือจากการทำซาลาเปา
เจ็ดสิบห้ากรัม
กี่กรัมนะคะ
สองร้อยห้าสิบกรัม
ไม่ไม่ใช่แป้งที่เหลือนะแป้งส่วนที่สอง
อ๋อ แป้งส่วนที่สอง
สองร้อยห้าสิบกรัม
อันนี้สองร้อยห้าสิบกรัม
แป้งมันน้อย
ฮะ
มันเล็ก
อะไรอ่ะ
มันมันเล็กอ่ะ
แป้งมันน้อยเราเอานวดกับมือดีกว่า
อืม
อืม นวดกับมือ
ตักแป้งก้อนละสามสิบกรัมไป
เออตักแป้ง
อันนี้ตักเร็วเรากำลังจะตักแป้งนะคะ
เดี๋ยวกันไกลกันไกลอันนู้นไปไหนนะเอออันใหญ่
ยังไงอ่ะ อันนี้นุ่มกว่านะคะ
สามสิบกรัมนะ
ได้ได้นี่
อย่าอย่าให้มือเปื้อนอันนั้นมามาใส่นี่นะ เดี๋ยวมันจะ
เฮ้ยไม่เอาเป็นเป็นวิดีโอไม่เอาอะไรมา
ติดมือ เออมีใครมาด้วยมาสามคนเลย
ตักแป้งก้อนละสามสิบกรัม
เนี่ยสามสิบขนาดนี้นะเดี๋ยวจะได้หลายๆลูก
นี่นะคะสามสิบกรัม นะ
นี่จ้า แล้วก็เราก็ใส่ไส้
แล้วมันก็จะฟูเหรอคะอันนี้นะคะตักแป้ง
ได้คนนี้นะ
มือมันต้องใหญ่กว่านั้นอยู่แล้วชิน
ตัดเหรอ ไม่ไม่ลองดูเผื่อไม่ไม่ไม่
อย่าด่าไปช่าง มึงด่ากัน เอา
ไม่กว่า
ให้ได้สามสิบกรัมค่ะ
เอาอีก
บอกแล้วก็คือขีดนึงแล้ว ได้
มา
ยังตก
ทำให้มันกลมๆก่อน กลมแล้วอย่างนี้นะ อ่า ให้มันแววๆหน่อยนะให้มัน ได้ครับแต่ว่า เนี่ยเราว่าเราจะใช้ไม้ก็ได้ไม้คือมือไปให้มันแววๆ
ไหนบี
ทำเบื่อ ทำไม่ทีป่ะ
อู้ทำไม่เป็นดิแป้งแบบแป้งแบบนี้ก่อนใช่ไหมมะ
อ่า
อะไรไปได้ที
เอาตั้งก่อน
ไม่ต้องแบบทำให้มันรีบเกินนะ
ไม่ทำให้มันยาวๆก่อนนี้
ไม่
อ๋อ
เออ
เบื่อ
ให้มันเป็นวงรีเออ
อ๋อ
แล้วก็เราไม่ต้องกดให้มันหนักได้แล้วอ่า เราต้องตั้งให้ตรงๆเออ
เยอะไหม ได้
โอ้ย
ไม่ใช่
อันนี้มาได้นะ
อ่าแล้วก็ทีนี้เราก็พอแล้วไม่ต้องให้มันเยอะนะ
ได้แล้ว
อ่าแล้วก็เราม้วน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 
ต่อ
ม้วนม้วน
เรียกไปไหม
นี่นะคะจะเป็นซาลาเปาที่ด้านในอาจจะมีไส้สับปะรดหรือว่า
อ่าบางไป
เอ่อไส้ เผือกนะคะ
สารโมแรง
อันนี้นะคะเป็นรูปดอกกุหลาบ
ก็คือดังมาก
อันนี้เป็นรูปกระต่ายนะคะ อันนี้เป็นรูปเต่า
ลูกเต่าสวย
รูปเต่า อันนี้ก็คือซาลาเปาที่เราทำทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมันไปเข้าเตาอบนะคะ
ทำไมมึงอย่ามึงอย่าแดง มึงเร็ว
เออ
สี่บาทก่อน
อันนี้นะคะเราจะทำการนึ่งซาลาเปา
อ่านี่ซาลาเปา
ใช้เวลาสิบห้านาที อ่ะ โอเค
ฝามันไม่ค่อยจะเรียบ อืม
ครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับเราผมนะครับนายชินวัตรช่วยสร้างครับวันนี้ครับเราอยู่กับม้านะครับม้าชื่ออะไรครับ
อ่า ค่ะมาชื่อกนิษฐารับใจทองค่ะเป็นวิทยากรของวิทยาชุมชนสตูลแล้วก็เป็น คือเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านมักจะได้จากมผชแล้วก็จะได้
อืม ครับ
ฮาลาลฮาลาลในการทำอาหาร
อืมก็คือได้ได้ฮาลาลเรียบร้อยนะครับม้าเนาะ
ค่ะรับของมผชจากผู้ว่าแล้วค่ะ
อืมโอเคครับมะก็คำถามแรกนะครับอยากถามมะว่าทำไมมะถึงอยากที่จะทำขนมเนี่ยครับ
อืม เพราะมะมีใจใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วอยากทำขนมแล้วก็อยากให้ลูกได้ทานค่ะ
อืม อ๋อ ใช่ก็คือมะรักนั่นเลยนะครับ
เลยเอ่อรักในการทำค่ะ
อืมครับแล้วก็อยากจะทราบว่าไอ้พวกขนมเนี่ยครับเรามันจะมีส่วนประกอบอะไรหลักๆบ้างอะครับ
ขนมส่วนประกอบหลักๆก็มีแป้งยีสต์น้ำตาลแล้วก็น้ำแล้วก็ผงฟู
ครับ อ๋อ
ค่ะ ก็มี
เออว่าแต่พูดถึงยีสต์อะมะแล้วยีสต์มัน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 คืออะไรครับมันคืออะไร
ยีสต์มันจะเขาก็ทำมาเป็นสำเร็จรูปแล้วแล้วนะแต่เขาก็เรียกว่ายีสต์คือจะทำคือใส่ในอาหารและอาหารมันจะฟูขึ้นมาเป็นสองเท่าตัว
อ่า ครับ อืม
แต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่ายีสต์นั้นมันมีชีวิตหรือว่ามันเสียแล้วยังคือเราเอายีสต์นั้นผสมในน้ำเย็นหรือว่าน้ำธรรมดายีสต์มันก็จะฟองขึ้นมาเป็นสองเท่าตัว
อ๋อ โอ
แต่ถ้ายีสต์ที่เสียแล้วมันก็จะไม่ทำปฏิกิริยาอะไรกับเลยค่ะ
้
ส่วนมากยีสต์มันจะกินน้ำตาลเป็นอาหารนะ
อืม
แต่ว่าทำขนมถ้าว่าไม่ใส่ยีสต์ไม่ใส่น้ำตาลมันก็จะไม่ ฟองฟูขึ้นมาเป็นสองเท่าตัวค่ะ
มาครับ แล้วเหมือนยีสต์เนี่ยครับถ้าเอามาใช้กับขนมนี่มันช่วยอะไรบ้างอะครับพวกยีสต์เนี่ย
ยีสต์จะทำให้ขนมนิ่มแล้วก็
โอ้
นิ่มขึ้นแล้วก็มันก็คือทำให้ขนมดูสวยงาม คือมันเป็นส่วนประกอบของอาหารที่ว่า
อืม เรียกได้ว่าสำคัญเลยใช่ไหมครับมะ
ค่ะสำคัญ
อืม
อย่างซาลาเปาเนี่ยเนี่ยตอนเราปั้นเนี่ยเราจะได้ครึ่งนี้ใช่ไหมพอเราใส่ยีสต์เข้าไปซาลาเปานี่ก็จะ
อ่าใช่ครับ
ฟองขึ้นมาคือมันจะทำปฏิกิริยากับ
อืมอืม
กับอาหารที่เราทำแล้วก็มันจะขึ้นมาเป็นสองเท่า
แสดงว่าถ้ามันถูกความร้อนมันก็จะ
ทำให้ถูกความร้อน
เออ
ซาลาเปาเนื้อมันจะนุ่มสวย้ค่ะ
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองชิมได้ไหมครับมะ
มันจะ อ่าลองชิมได้เลยค่ะ
โอ้น่ากินมากเลยมะ
อ่าเนี่ยอันนี้เขาเรียกหมั่นโถนะ
อืม
อ่าอร่อยไหม
อร่อยมากอร่อย
อ่าอร่อยเพราะเรา
คือมันมันนุ่มแล้วมะเนาะ
ค่ะถ้าเราทำเองอย่างนี้เราจะไม่ใส่สารที่ว่ามันเป็นตะกั่วสารอะไรเข้าไป
อืม
คือบางบางทีเขาก็จะใส่พวก สารเสริมสารอะไรที่ว่าทำให้ขนมอยู่นานๆแต่ว่ามันเป็นภัยต่อตัวเราเองแล้วก็ถ้าเรากินไปเยอะๆมันก็จะเป็นพิษต่อร่างกายของเรา
ก็คือว่า คือมันอะกินได้ใช่ไหมมะแต่ว่าเมื่อเรากินแล้วเราก็ต้องรู้จักที่จะควบคุมแล้วก็ออกกำลังกายตามไปด้วยนะมะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
โอเคโอ้กินแล้วรู้สึกว่าอยากจะกินต่อเลยมะมันอร่อย
ค่ะอร่อยใช่ไหมเอาเลย
อันนี้เป็นในเรื่อง
มานักเรียนทุกคนก็ชิมกันได้นะ
เป็นของเพื่อนๆจะมาชิมก็ชิมได้นะครับ
ค่ะมาเร็วมาเพื่อนๆมาถ่ายข้างหลังเร็ว
นี่น่าจะเป็นมันโถนะครับ นี่มันโถแล้วก็นี่จะเป็นซาลาเปาเนาะ
อ่าหยิบชิมคนละอันคนละอัน
วันนี้เราทำซาลาเปาไส้อ่า
วันนี้เราทำคือเราจะให้นักเรียนเรียนรู้ว่าการที่เราใส่ไส้เอ่อสับปะรดหรือว่าใส่ไส้เผือกไส้อะไรก็คือใส่ได้ทุกทุก้ไส้ค่ะ
นี่ โอ อันนี้คือไส้สับปะรดนะครับ
อ่าเราเราเราแบะให้เพื่อนดูว่าข้างในมันจะนุ่ม
อ่าลองชิม นี่นะครับ
อ่าอันนี้ไส้อะไรอ่ะ
ลองดูกินไหม
ไส้เผือกไม่มีอันนี้เนื้อมันจะนุ่มข้างในนะรสชาติมันจะดีมากค่ะ
อืม ใช่ ใช่ครับ อืม
ค่ะ อ่าชิมดูได้นะชิมดูได้ไม่อยากจะอ่ะ
เดี๋ยวเราชิมสับปะรดดูมะเนาะ
ค่ะ
อืม
เป็นยังไงมั่งเคยกินไหมไส้สับปะรด
ผมเคยกินแต่ไม่เคยกินอะไรอร่อยเท่านี้มะ
<laughs> สุดยอดเลยนะนักเรียนวันนี้ได้คะแนนเต็มทุกคนเลย
ครับ อ่ะ วันนี้เรามาความรู้ดีกว่ามะเรียกว่าได้ว่าเป็นเอามาเอาความรู้เนาะส่วนนี้โอเคครับ โอเคครับมาก็วันนี้ครับพวกเราได้รับความรู้อะไรต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำขนมนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการใช้ยีสต์นะครับในการ
ค่ะ
มาประยุกต์แล้วก็มาใช้กับขนมครับก็ วันนี้นะครับหวังว่าทุกคนนะครับที่ รับชมคลิปวิดีโอนี้ครับจะได้รับความรู้แล้วก็ได้รับอ่าความเพลิดเพลินจากคลิปวิดีโอนี้ครับก็
ค่ะเราได้ทานอาหารอร่อย
ใช่ครับก็ยังไงครับอย่าลืมนะครับอ่ามามีช่องทางการติดต่อยังไงครับเผื่อว่าเออเขาอยากจะมากินขนมอร่อยอร่อยแบบนี้ครับ
อ๋อมาได้เลยค่ะสุดซอยแม่เนียนซอยเก้านะมะก็ชื่อกนิษฐารับใจทองทำอาหารส่งโรงพยาบาลแล้วก็ขายตามโอท็อปก็เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสามเจ็ดสี่แปดหกแปดสามแปดค่ะ
อืม เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ข้างล่างอ่าเบอร์โทรไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไงนะครับก็วันนี้นะครับผมนะครับชินวัฒน์ เชษฐ์ซ่านะครับแล้วก็เพื่อนๆจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามนะครับก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับมะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ